โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม NONGTO Channel เลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกมรถ drift นะครับ ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ นี่ครับ ใครอยากโหลดก็บอกนะครับ โอ้ คนไปเลย ไปแล้วครับยาวๆ ใครอยากโหลดก็คอมเมนต์นะครับ ใครอยากโหลดอยากให้ผมสอนโหลดนะครับ โหลดง่ายๆเลย ผมก็ไม่รู้จักดิฟเท่าไหร่นะ ก็ขอโทษเสียง รบกวนนะครับ ทนทนฟังกันหน่อยนะครับ มันโหลดง่ายๆนะครับ โหลดง่ายๆใครอยากให้ผมสอนก็คอมเมนต์นะครับ มาจับความเร็วนะครับ คันนี้วิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ขอโทษเสียงรบกวนนะครับ ถึงนะครับ คันนี้วิ่งสองร้อยนะครับ สองร้อยบวกกว่านะ โอ้ พอไปแค่นี้นะครับ มาดิมให้ดูเฉยๆแล้วครับ เล่นไม่มันเลย มีเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูอีก ต่อไปนะครับ ผมจะมาเล่นให้ดูอีก เป็น รถสปอร์ตนะครับ จะมาลงความเร็วแข่งกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ